โอเคเดี๋ยวเรามาฝึกเทคนิคที่1กันก่อนนะครับเด็กๆในเรื่องของการตัดฉีกปะติดด้วยรูปเรขาคณิตพร้อมแล้วนะครับให้นักเรียนเลือกกระดาษมาเลยนะครับใช้สีไหนก็ได้หรือจะเป็นกระดาษเหลือใช้ก็ได้นะครับเดี๋ยวครูเลือกเป็นใช้สีฟ้าก่อนแล้วกันวันนี้จะสอนเป็นรูปบ้านก่อนนะครับเอาบ้านเลย เดี๋ยวครูจะพานักเรียนทำเป็นรูปบ้านก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ารูปบ้านมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนวาดสี่เหลี่ยมก่อนนะครับตรงไหนก็ได้ตรงขอบมุมกระดาษตรงนี้ก็ได้นะครับ วาดเป็นสี่เหลี่ยม ไม่ต้องใหญ่มากนะครับเพราะว่ากระดาษครูแผ่นเล็กนี่ นะครับ เมื่อได้สี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับให้นักเรียนตัดนะครับเดี๋ยวครูลากเป็นเส้นดำใหญ่ๆแล้วกันเนาะ เนี่ยจะได้มองเห็นชัดๆนะครับ โอเค มา เมื่อได้แบบนี้นะครับให้นักเรียนตัดเลย ใช้กรรไกรนะครับ ตัดตามนี้ได้เลย ได้แล้วนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเนาะอันนี้ก็คือรูปเรขาคณิตนะครับสี่เหลี่ยมเราได้แล้วแผ่นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำหลังคาบ้านกันหลังคาบ้านเป็นรูปทรงอะไรครับนักเรียน เก่งมากนะครับหลังคาบ้านก็เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมครับคราวนี้การทำสามเหลี่ยมที่ง่ายมากๆครูจะสอนนักเรียนทำแบบนี้นะครับโดยให้นักเรียนนำไม้บรรทัดนะครับมาวางทาบตรงมุมกระดาษตรงนี้เลยจะเป็นมุมไหนก็ได้ให้นักเรียนวางทาบแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนใช้ดินสอขีดเลยปึ๊บ แค่นี้เอง ต่อไปนะครับก็ให้นักเรียนใช้กรรไกรเนี่ยตัดตามที่นักเรียนขีดได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วหรือว่าหลังคาบ้านนั่นเองต่อมานะครับก็นำมาปะติดแล้วก็ประกอบกันเลยแบบนี้นี่เห็นไหมครับเราก็ได้เป็นรูปบ้านแล้วแค่นี้เองง่ายไหมครับนักเรียนง่ายมากต่อไปเราก็จะมาถึงขั้นตอนของการทากาวกันแล้วนี่ก็ใช้เป็นไม้ลูกชิ้นก็ได้นะครับคราวนี้เนี่ยการทากาวนะครับสำคัญมากเหมือนกันถ้าเราทาเยอะเกินไปมันก็อาจจะทำให้กระดาษของเราเนี่ยมันพองหรือมันเปื่อยมันยุ่ยได้แต่ถ้าเราทาน้อยเกินไปกระดาษมันก็อาจจะ ไม่ติดกับแผ่นกระดาษวาดเขียนของเราแล้วมันอาจจะหลุดได้นะครับภาษาครูเองเขาครูจะเรียกว่ามันเหิบนะครับมันเงิบเนี่ย มันเผยอขึ้นมานะครับมันจะไม่เรียบติดกับกระดาษวาดเขียนเนาะฉะนั้นเราก็ต้องทากาวให้มันพอดีนะครับทาเฉพาะขอบมัน ก็ใช้เป็นไม้จิ้มฟันหรือว่าเป็นไม้ลูกชิ้นของเราก็ได้นะครับก็ใช้ทาแบบนี้ พยายามเน้นตรงขอบๆก็พอนะครับเราจะได้ประหยัดเวลากาวเราจะได้ประหยัดกาวแล้วก็ประหยัดเวลาของเราด้วยนะแบบนี้แล้วก็ทาไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้มันก็จะไม่เปื้อนมือเราด้วย แล้วก็ มือเราก็จะไม่เหนียวเนอะนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกโหยครูให้มันเปื้อนๆไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวก็ใช้นิ้วได้เลยนะครับตามสะดวกเลย ก็ทาตรงกลางนิดนึง แค่นี้นะครับแล้วก็ติดลงไป บนกระดาษวาดเขียนของเรานะครับการติดลงไปเนี่ยนักเรียนไม่ต้องทุบเขาแรงนะครับบางคนโหตอนครูสอนปีก่อน นัก <laughs> เรียนทุบเป็นจังหวะสามช่าเลยครับตึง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 มันสนุกเลยมันเลยนะครับ ให้นักเรียนเน้นตรงขอบที่เราติดกาวไปนะครับ เน้นตรงขอบ ไม่ต้องทุบเลยนะครับไม่ต้องไปปึงจึงจึงตึงตึงตึงเลย <laughs> ไม่ต้องนะครับแค่กดธรรมดาก็พอแค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมที่ติดกับกระดาษวาดเขียนและเป็นตัวบ้านเนาะต่อไปเรามาทำหลังคากันหลังคาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ ใช้ ไม้ลูกชิ้นนะครับ ในการทา เน้นตรงขอบนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไปติดเหมือนเดิมครับ กะให้มันอยู่กึ่งกลางแล้วก็กดเน้นขอบไปเหมือนเดิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตัดฉีกปะติดรูปเรขาคณิตโดยวันนี้เราฝึกเป็นรูปบ้านนะครับส่วนใครอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมให้บ้านของเราเนี่ยมันดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนักเรียนก็สามารถใช้กระดาษสีอื่นหรือว่าจะใช้ เมจิกในการ วาดลวดลายเพิ่มเติมเข้าไปได้ก็จะทำให้งานตัดฉีกปะติดรูปเรขาคณิตของเรามีความน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาเพิ่มรายละเอียด ให้บ้านของเรากันนะครับเนี่ยอาจจะทำตามครูก็ได้นะ ครูจะเพิ่มประตู นะครับ เห็นไหมครับ ก็ใช้เมจิกในการตกแต่งได้นะครับ นี่เห็นไหมครับเราก็จะได้บ้านที่แสนสวยแบบนี้แล้วนะครับ โอเคครับต่อไปเราจะมาฝึกเทคนิคที่2กันแล้วนะครับนั่นคือเทคนิคการตัดฉีกปะติดบนรูปร่างทั่วไปเทคนิคนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องวาดรูปขึ้นมาก่อนนะครับวาดรูปร่างอะไรขึ้นมาก่อนก็ได้จะเป็นผลไม้เป็นของกินหรือว่าจะเป็นตัวการ์ตูนที่นักเรียนชื่นชอบก็ได้แต่ในการฝึกครั้งนี้คุณครูแนะนำให้วาดเป็นผลไม้แล้วกันเนาะมันจะได้ง่ายๆนะครับหรือว่าใครจะวาดสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบก็ได้อะแล้วแต่นักเรียนนะครับแต่วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างเป็นการปะติดบนรูปร่างผลไม้โดยผลไม้ที่ครูเลือกมาก็คือแตงโมนะครับครูใช้เมจิกในการวาดเลยนะครับใครจะวาดตามก็ได้นะ วาดต้องมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับนักเรียนเพราะว่าถ้าเราวาดขนาดเล็กจนเกินไปเนี่ยเวลาที่เราจะติดกระดาษเนี่ยมันจะทำได้ยากนะครับฉะนั้นก็ต้องวาดให้มันใหญ่ๆหน่อย โอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นักเรียนไม่ต้องไปวาดรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นเม็ดแตงโมหรือว่าเป็นลวดลายของแตงโมอะไรเนี่ยเราไม่ต้องไปวาดเพิ่มนะครับเว้นแต่ว่าถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมสีสันอะไรเข้าไปเราก็สามารถวาดเพิ่มเข้าไปได้แต่ว่าอันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้แบบง่ายๆพอไม่ต้องวาดรายละเอียดอะไรเยอะแยะเนาะโอเคเมื่อเราได้รูปร่างแล้วนะครับต่อไปเราก็ทำการฉีกกระดาษนะครับเดี๋ยวครูจะขอฉีกกระดาษแป๊บหนึ่งนะครับปิ้ง ตอนนี้คุณครูก็ได้ฉีกกระดาษออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะลงมือปะติดนะครับเดี๋ยวคุณครูขอบอกนักเรียนสักนิดหนึ่งว่าการฉีกกระดาษเนี่ยจะต้องให้นักเรียนฉีกทั้งชิ้นเล็กชิ้นน้อยสลับกันนะครับเหมือนอย่างที่คุณครูฉีกให้เรียนดูเป็นตัวอย่างเห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าฉีกชิ้นใหญ่มาบานเพอเวอร์แล้ว มาติดอันนี้เต็มชิ้นเดียวแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับอันนั้นมันก็จะไม่สวยงามเนาะก็ต้องมีชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้างสลับกันไปนะครับมันจะทำให้ภาพปะติดของเราเนี่ยมันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยครับผมไปครูจะเริ่มจากด้านบนก่อนแล้วกันเดี๋ยวครูขอเพิ่ม ลวดลายให้กับแตงโมของครูนิดหนึ่งนักเรียนจะใช้สีอะไรนักเรียนก็ เลือกสีนั้นมาแล้วก็ทำการฉีกให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเวลาที่เราปะติดเราก็จะได้หยิบจับมา ปะติดได้เลยเนาะมันจะได้มีความรวดเร็วนะครับ
ขอเพิ่มลวดลายให้แตงโมของครูนิดนึง มันจะได้ ดูมีสีสันหลายๆสีเนาะ
ภาพคุณครูอาจจะเล็กไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้านักเรียนวาดได้ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งก็จะดีมากเลยเพราะว่ามันจะได้ง่ายเวลาที่นักเรียนนำกระดาษมาติดนั่นเองนะครับ การติดกาวเหมือนที่ครูบอกไปแล้วนะครับอย่าติดเยอะจนเกินไปไม่งั้นเวลาที่เราติดลงไปบนกระดาษวาดเขียนของเราเนี่ยมันจะเกิดอาการเขาเรียกว่าอาการมันเยิ้มนะครับกาวเยิ้ม ไม่ต้องให้มันตรงตามรูปที่เราวาดเป๊ะๆก็ได้นะครับนักเรียนแล้วเวลาที่ การ ปะติดลงไปเนี่ยอย่าให้มันชิดกันจนเกินไปให้มันมีช่องว่างด้วยมันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูมีความสวยงามเพราะ เสน่ห์ของงานปะติดมันอยู่ที่ช่องว่างนะครับเราอย่าไปติดชิดกันจนเกินไปเนาะแล้วก็พยายามใช้กระดาษที่มีขนาดแตกต่างกันเล็กบ้างใหญ่บ้างสลับกันไปนะครับเดี๋ยวครูขอสปีดเวลาไปเลยนะครับปิ้ว หรือว่านักเรียนจะ ใช้กาวนะครับทาไปที่รูปร่างบนกระดาษวาดเขียนของเราได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะแต่วิธีนี้นักเรียนก็จะต้องติดกาวค่อนข้างเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นกาวที่เราทาไว้มันจะแห้งเสียก่อน ไปลงมือกันต่อครับ โอเคครับนักเรียนสำหรับงานปะติดของเราทั้ง2เทคนิคนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งเทคนิคการตัดฉีกปะติดด้วยรูปเรขาคณิตและเทคนิคการตัดฉีกปะติดบนรูปร่างทั่วไปเป็นยังไงกันบ้างครับทั้ง2เทคนิคนี้ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็สำหรับวันนี้เนื้อหาของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่านักเรียนชั้นป.2 จะสามารถทำงานปะติดนี้ได้ด้วยตนเองนะครับซึ่งงานตัดฉีกปะติดเนี่ยมันเป็นการฝึกสมาธิและฝึกความอดทนได้ดีเลยทีเดียวนะครับโอเคครับนักเรียนสำหรับวันนี้เนื้อหาของเราก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้เดิมแล้วก็ฝึกฝนด้วยตัวเองที่บ้านด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับวันนี้คุณครูแคนขอตัวลาไปก่อนนะครับเด็กๆไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายเย้เก่งทุกคนเลยสู้ๆเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม